เปลี่ยนประตูใหม่ ต้องเลือกแบบไหน ต้องวัดขนาดยังไง ต้องเช็คอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ กลับมาพบกับ DOOR GURU อีกครั้งใน อี พี ที่สองนี้เราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนเลือกซื้อประตูว่าต้องทำยังไงถึงจะตอบโจทย์การใช้งานและความต้องการได้อย่างมากที่สุด รับรองว่าเมื่อคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะสามารถเลือกซื้อประตูได้เหมาะสมกับความต้องการของคุณอย่างแน่นอน ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการติดตั้งประตูพร้อมวงกบ หรือมีวงกบเดิมอยู่แล้ว สาเหตุที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่าวิธีการวัดนั้นแตกต่างกัน หากคุณมีวงกบอยู่แล้ว และต้องการเปลี่ยนประตูเพียงอย่างเดียว มีเพียง สาม สิ่งง่ายๆ ที่ต้องทำ แนะนำให้เลือกประตูประเภทเดียวกับวงกบจะดีที่สุด เช่น วงกบ ดับเบิลยู พี ซี คู่กับประตู ดับเบิลยู พี ซี หรือวงกบ พี วี ซี คู่กับประตู พี วี ซี เลือกเป็นแบบเดียวกันจะดีที่สุด สอง เช็คสภาพอุปกรณ์ของประตูว่ายังสภาพดีอยู่หรือเปล่า เช่น บานพับ ลูกบิด มีสนิมเกาะหรือไม่ การใช้งานยังใช้งานได้ดีหรือเปล่า สาม วัดขนาดเคลียร์ในวงกบ หรือวัดขนาดประตูบานเดิม โดยวัดหน้ากว้าง สาม จุด ด้านบน ตรงกลาง และด้านล่าง ความสูง วัด สอง จุด ด้านซ้าย และด้านขวา และขนาดความหนาของประตู หากได้ตัวเลขหน้ากว้างที่เท่ากัน ความสูงที่เท่ากัน สามารถใช้ตัวเลขสั่งซื้อประตูได้ทันที แต่ถ้าหากได้ตัวเลขที่ไม่เท่ากัน แนะนำให้ติดต่อแอดมินของเราตามนี้นะครับ แต่หากคุณต้องการเลือกซื้อประตูพร้อมวงกบ อย่างแรกเลยที่คุณต้องทำคือ เลือกประเภทของประตูและวงกบให้เหมาะสมกับห้องของคุณ เช่น หากคุณต้องการติดตั้งประตูห้องน้ำ แนะนำให้เลือกประตูพร้อมวงกบประเภท พี วี ซี หรือ ยู พี วี ซี โดยที่บาติกของเราก็มีประตูรุ่น บี พี บี พี ซี และ บี จี ที่เหมาะสมกับการใช้งานในห้องน้ำ ไม่ซึมน้ำ กันปวก ทำความสะอาดง่าย และยังมีดีไซน์ที่สวยงาม ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วน หรือถ้าเป็นประตูห้องนอน การเลือกใช้ประตู ดับเบิลยู พี ซี ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าประตู ดับเบิลยู พี ซี มีความสวยงาม แข็งแรง ทนทาน ไม่ลามไฟ กันปวก และที่สำคัญยังสามารถกันเสียงรบกวนได้อีกด้วย โดยที่บาติกของเรามีประตูรุ่น บี ดับเบิลยู ซี และ แอล ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที่มีดีไซน์ที่สวยงาม เมื่อเลือกประเภทของประตูที่เหมาะสมแล้ว ให้วัดขนาดปูน โดยวัดขนาดความกว้าง บน กลาง และล่าง ขนาดความสูง ด้านซ้าย และด้านขวา และที่สำคัญคือวัดขนาดความหนาของปูน จากนั้นให้ส่งตัวเลขทั้งหมดให้กับพนักงานขาย เพื่อเลือกขนาดวงกบที่เหมาะสม หากมีข้อสงสัยหรือไม่มั่นใจในการวัดขนาดของประตู ติดต่อสอบถามเราเข้ามา เรามีทีมงานที่จะคอยให้คำปรึกษาอยู่ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แก่คุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เปิดความรู้เรื่องบ้าน เปิด DOOR GURU เจาะจงคุณภาพ เจาะจงบาติก